นี่คือทะเลสาบที่เค็มที่สุดในโลกนะครับ ทะเลสาบ Dead Sea เค็มขนาดนี้คุณคิดว่าปลาจะรอดไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ ทะเลสาบ Dead Sea ตั้งอยู่บริเวณพรมแดนระหว่างประเทศอิสราเอลและจอร์แดนครับ เป็นทะเลสาบที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ กินพื้นที่ถึง 605 ตารางกิโลเมตรเลยทีเดียวครับ คิดง่ายๆนะครับ ทะเลสาบนี้ใหญ่กว่าจังหวัดภูเก็ตในประเทศไทยอีกนะครับ และจุดเด่นของที่นี่ก็คือความเค็มครับ ทราบไหมครับว่าทะเลสาบ Dead Sea มีค่าความเค็มสูงกว่าทะเลทั่วไปถึง 10 เท่า เค็มขนาดนี้ถ้าคุณปล่อยปลาลงไปจะเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือ ความเค็มในทะเลสาบจะสร้างแรงดันออสโมติก ดึงน้ำออกจากเซลล์ปลาอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ระบบในร่างกายของน้องปลาล้มเหลวครับ และน้องก็จะจากไปในที่สุดนั่นเองครับ นอกจากปลาจะอยู่ไม่ได้แล้ว พืชกับสาหร่ายก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าเค็มเกิน แล้วถ้าคนตกลงไปในทะเลสาบนี้ล่ะจะเป็นยังไง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคุณจะลอยตัวโดยไม่ต้องออกแรงว่ายน้ำให้เหนื่อยเลยครับ เพราะว่าน้ำมีความหนาแน่นของเกลือสูงมากนั่นเองครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าในทะเลสาบ Dead Sea สามารถมีสิ่งมีชีวิตอะไรอาศัยอยู่รอดได้บ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ